สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า ใส่เสื้อตัวใหม่เด้อพี่น้องแต่ว่าอันใส่เสื้อคลุมตัวเก่า อย่าหาว่าเจ๊แก้ว เอาคลิปเก่ามาลงอีกบ่แม่นเด้อ คลิปใหม่ คลิปอันนี้มีหยังพะติ แกงมะรุมจ้ะ แกงมะรุมเด้อถ่ายรูปไปกัน แกงมะรุม อันนี้ก็เป็นอัน ทอดเนื้อ ถ่ายยากเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นหยังปลาร้าสับข่อย มาจวดๆเลย บลีลาดอก แกงมะรุมมาเข้าบ่ได้เว้ย เอาไข่ออกก่อนเอามันมึงนี่ นี่ มามาพี่น้อง กินแกงมะรุมด้วยกัน จ้าหลายบทไปแล้วแล้ว แกงมะรุมพี่น้อง แกงมะรุมแกงมะรุม อันนี้ก็ปลาร้าสับ หมูต้ม หมูต้มจิ้มกับปลาร้าสับ อืม กินทอดบ่ได้ <coughs> กินทอดบ่ได้กินกับปลาร้าสับ เอาไปต้ม เหมือนหมูกระทะ เนี่ย เห็นไหม <coughs> เขายังไม่ทันได้ถ่ายรูป